ปัจจุบันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนับเป็นปัญหาสังคมที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยในแต่ละปีประเทศไทยมีแม่วัยใสที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก องค์การอนามัยโลกรายงานสถานการณ์การตั้งครรภ์ของวัยรุ่นทั่วโลกในปี 2556 ถึง 2557 โดยประเทศไทยมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 74 คนต่อ 1,000 คน เท่ากับมาเลเซีย และเป็นอันดับ 2 รองจากสปป.ลาว เพียงประเทศเดียว จากสถิติการคลอดทั้งหมดในประเทศไทยของปีที่ผ่านมา ประเทศไทยพบว่าวัยรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีคลอดบุตรจำนวน 104,289 ราย เฉลี่ยอยู่ที่ 286 คนต่อวัน และมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ 15.3 และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสาเหตุหลักๆ นั่นก็คือ 1. วัยรุ่นมีอารมณ์แปรปรวนง่ายและเริ่มชอบเพศตรงข้าม 2. วัยรุ่นมักไม่คุมกำเนิดเวลามีเพศสัมพันธ์ 3. วัยรุ่นมักจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และ 4. สื่อในเรื่องเพศศึกษามีจำนวนมากและไม่มีการควบคุมที่ดี ดังนั้นเราควรป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์โดยมีวิธีการคุมกำเนิดดังต่อไปนี้ 1. การคุมกำเนิดโดยวิธีการนับวันที่ที่ปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่าก่อน 7 หลัง 7 คือการนับก่อนช่วงประจำเดือนมา 7 วัน และนับระหว่างช่วงที่เป็นประจำเดือนวันแรกอีก 7 วัน เบ็ดเสร็จรวม 14 วัน นับเป็นช่วงที่ปลอดภัย 2. การคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่ายาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน ควรรับประทานเม็ดแรกทันทีหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ภายในเวลา 72 ชั่วโมง ส่วนเม็ดที่ 2 ควรห่างจากเม็ดแรก 12 ชั่วโมง 3. ยาคุมกำเนิดชนิดเม็ด ยาคุมกำเนิดชนิดเม็ดมีด้วยกันอยู่ 2 แบบ คือ แบบแผง 21 เม็ด โดยตัวยาทุกเม็ดจะมีสี ขนาด และปริมาณฮอร์โมนเท่ากันหมด แบบที่ 2 แบบแผง 28 เม็ด โดยตัวยาที่มีฮอร์โมนจริงๆ จะมีเพียง 21 เม็ดเท่านั้น ส่วนอีก 7 เม็ดเป็นวิตามินล้วนๆ ไม่มีฮอร์โมน 4. ยาฉีดคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิดนี้จะออกฤทธิ์นานถึง 3 เดือน ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันเหมือนยาเม็ดคุมกำเนิด 5. ยาคุมกำเนิดชนิดฝัง เป็นยาคุมที่มีฮอร์โมนโปรเจสติน ลักษณะเป็นหลอดซิลิโคน ใช้ฝังบริเวณต้นแขนภายใน โดยมีผลการคุมกำเนิดถึง 5 ปี 6. การใส่ห่วงอนามัย มีอยู่ 2 แบบ คือ คอปเปอร์ที และมัลติโหลด เป็นการคุมกำเนิดที่นิยมทำกันในสตรี ใส่เพียงแค่ช่วงประจำเดือนมา สามารถคุมกำเนิดได้นานถึง 3 ปี 7. การสวมถุงยางอนามัยสตรี เป็นถุงยางที่มีขนาดใหญ่กว่าถุงยางอนามัยผู้ชาย ไว้สำหรับให้ผู้หญิงสวมใส่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ และสุดท้าย การสวมถุงยางอนามัยผู้ชาย เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ง่ายและสะดวกต่อการมีเพศสัมพันธ์อีกด้วย และวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือ การฉีดยาคุมกำเนิดและยาคุมกำเนิดชนิดฝัง ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้มากถึง 99% แต่ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย โดยมีแนวทางการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ดังนี้ 1. วัยรุ่นต้องรู้จักเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิต 2. พ่อแม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับวัยรุ่น ให้ความรัก ความเข้าใจ และควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่บุตรของท่าน 3. โรงเรียนควรจัดการเรียนการสอนเรื่องเพศศึกษาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสมกับวัย รวมทั้งให้ความรู้กับผู้ปกครองของเด็กด้วย 4. องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นควรจัดอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มวัยรุ่นในท้องถิ่นตนเอง 5. พระสงฆ์ควรสอนเรื่องการครองเรือนในเทศนา สุดท้ายนี้ทุกหน่วยงานควรจริงจังกับเรื่องนโยบาย การปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม และการทำงานเชิงบูรณาการให้มากขึ้นด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าหากทุกคนรู้จักวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง